วันนี้เป็นเมนูต้มไก่ นะคะต้มฝ่าละอองธุลีพระบาทไก่ นะคะ ต้มส้มพี่น้อง ต้มตีนไก่แซ่บๆ ทั้งน่องทั้งตีนไก่ ต้มใส่กัน ใส่ใบมะขามอ่อน นะคะ อ้าว ลม วอยวอย วันนี้ต้มเตาเล็กไม่ขึ้นต้มเตาใหญ่ ใส่ผงปรุงรส รสดี โซโซ ลมมากมากเลย เกลือ ตั้งทิ้งไว้ นานๆหน่อยให้มันเปื่อยๆ ปิดฝา ปั๊บ โอเค ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ พี่น้องเอ้ยบ่แซ่บบัดนี้ก็บ่มีจักเทื่อ ใส่ใบมะขามอ่อนปล่อยให้ ใบมะขามอ่อนออกฤทธิ์ก่อนให้มันเปรี้ยวจักหน่อย ได้ที่แล้ว กลิ่นหอมยวนยั่ว ชวนน้ำลายไหล มาวันนี้เรามาต้มตีนไก่ ต้มถ้วยใหญ่ๆหรือว่าหม้อใหญ่ๆอร่อยแน่ จริงเอ้ย โอ้พี่ดอกเอ้ยหอม หอมใบยอดใบมะขามอ่อน ชิมก่อนนะคะ อร่อย เติมน้ำปลานิดนิด เสน่ห์ปลายจวะผู้รัก จนตาย เสน่ห์ในกายผู้รักจนแก่ หากใครอยากรู้ฟังดูให้แน่ เสน่ห์ที่แท้ นั้นคืออะไร แม่ครัวตัวอย่างผัวไปทำงาน เมียอยู่บ้าน ปิดแก๊สก่อนนะคะ เมียอยู่บ้าน ชวนพวกเล่นไพ่ เมียตัวอย่างผัวไปทำงาน เมียอยู่บ้านชวนพวกเล่นไพ่ กีฬาในร่มนมจมทั่วไป นี่แหละจำไว้เมียตัวอย่างเอ่ย ตีนไก่มีแต่ตีนใหญ่ๆฝ่าละอองธุลี ไก่ โอ้ยมาพี่น้อง มารับประทาน ตีนไก่นะคะมีแต่ตีนใหญ่ๆนะคะ วันนี้ไม่ทำเยอะทำอย่างเดียว จะสด แซ่บๆอย่างเดียวนะคะ ตีนไก่มีแต่ตีนโตๆโอ้โหนี่คือบางกอกติดกับบ้านนอกข้างหลังสอกลายว่า ผู้คนเดินชนหัวไร ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มานะคะ มากินด้วยกันนะคะ มาเด้อที่นี่มากินข้าวกับ ตีนไก่ แซ่บแต่เด้อพี่น้อง ล่มหลายหัวหยึงเบิด จะมันล่มมะม่วงล่นเบิดอะพี่น้องเลย ต้มแซ่บนะคะ โอ้ย ฮ้อนๆสิแซ่บๆด้วยจ้า มามามากินนำกัน ต้มเสร็จก็ต้องกินนะคะ ผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ปั่งเด้อกินอยู่ในครัวมันก็หกธรรมดาละมันอยู่ในสวนเนาะ มาจะมา เอาช้อนตักไม่มันนะคะ มันต้องมือนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆ ดับคาวได้ดีค่ะ อ่ะ แม่ปั่งไปละเด้อ นั่งกินให้มันอิ่มก่อน สวัสดีค่ะ